การเก็บอสุจิเพื่อส่งตรวจเนี่ยการเก็บที่ถูกต้องก็คือทำยังไงเนี่ย คือการเก็บอสุจิที่ถูกต้องก็คือ ให้งดมีเพศสัมพันธ์กี่วัน คือบางตำราบอกสามบอกห้าก็คืออ่ะได้ถึงตั้งแต่สามวันขึ้นไปถึงเจ็ดวันแต่ต้องไม่เกินเจ็ดวันนะคะ ให้งดมีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้สามวันห้าวันเจ็ดวันประมาณนี้เสร็จแล้วพองดปุ๊บในการเก็บอสุจิก็คือจะต้องทำแบบ ช่วยตัวเองใช่ไหมคะห้ามมีเพศสัมพันธ์นะ ไม่ใช่ไปมีเพศสัมพันธ์แล้วมาหลั่งข้างนอกแบบนี้ไม่ได้ ให้ใช้วิธีการช่วยตัวเองแล้วก็ต้องหลั่งใส่ภาชนะที่ต้องการจะเก็บอสุจิเลย ห้ามหลั่งใส่ถุงยางอนามัยนะคะถ้าใส่ถุงยางอนามัยใช้ไม่ได้นะข้อที่หนึ่งเนาะงดมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ ให้หลั่งด้วยตัวเองใส่ภาชนะที่ต้องการเก็บพอเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องส่งตรวจภายใน หนึ่งชั่วโมงแล้วในระหว่างการส่งตรวจจะต้องไม่แช่เย็นหรือแช่แช่ร้อนนะคะต้องเป็นอุณหภูมิห้องปกติ โอเคไหม อันนี้คือวิธีการเก็บอสุจิในการส่งตรวจที่ถูกต้องนะคะ